สวัสดีครับพบกับห้องเจ้าคุณ เมืองลพนะครับ พระแท้พระเหรียญนะครับที่เป็นพระแท้เขาว่าจบด้วยตัวตัดนะครับแต่สำหรับเจ้าคุณแล้วผมว่าใช้กับพระ25ศตวรรษไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้แบบ ไม่ถึงกับ 100% แต่ว่าผมบอกได้เลยว่า25ศตวรรษนะครับเป็นพระเหรียญที่มีบล็อกตัวตัดนะครับไม่ได้เหมือนกันทุกบล็อกเดี๋ยววันนี้มาสาธิตให้ดูว่าจริงหรือเปล่าผมจะเริ่มจากพิมพ์หางหงส์ก่อนนะครับ แต่ละบล็อกไม่เหมือนกันยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ จำตัวตัดตรงนี้ให้ดีนะครับ จำให้ดีนะครับ ผมจะไล่ให้ดู ผมจะให้ภาพบอกทุกท่าน จำตัวนี้ให้ดีนะครับ เริ่มเห็นไหมครับ ยัง นี่ครับ เห็นไหมครับ เริ่มแล้วนะครับ สังเกตดีๆนะครับสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนกันสักองค์เลยนะ เห็นไหมครับ ผมบอกได้เลยว่าการศึกษาพระ25ศตวรรษเป็นพระที่ศึกษาเนี่ยต้องถ่องแท้นะครับไม่ได้คิดว่าจะเล่นง่ายๆนะครับ การศึกษาตัวตัดพระ25ศตวรรษนะครับต้องศึกษาหลายๆพิมพ์และหลายๆแบบนะครับต้องผ่านมือมามากกว่า 10-20 องค์ขึ้นไปถึงจะเริ่มเป็นนะครับ ของเจ้าคุณนะครับเล่น25ศตวรรษผ่านมือมามากกว่า หลัก 2-3 หมื่นองค์นะครับหรือมากกว่านั้นนะครับ ศึกษามา 5 ปีนะครับผมก็เห็นว่าตัวตัด25ศตวรรษนะครับ เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากที่ไม่เหมือนกันเพราะว่า25ศตวรรษเขามีหลายบล็อกเป็นพระเครื่องเนื้อชิ้นที่เขาใช้การปั๊มนะครับ การปั๊มเนี่ยนะครับยิ่งปั๊มนะครับบล็อกก็ยิ่งเกิดชำรุดเริ่มเกิดการสึกเรื่อยๆนะครับเหมือนการที่เรากดพิมพ์นะครับกดพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นเหล็กใช่ไหมพอปั๊มไปเรื่อยๆนะครับเหล็กกระทบกับเหล็กนะครับคุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันก็จะเริ่มสึกใช่ไหมครับ เขาก็จะต้องเปลี่ยนบล็อกไปเรื่อยๆนะครับทำให้มันเกิดพระ25ศตวรรษบล็อกไม่เหมือนกันนะครับ ดูหน้าดูตาก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับแต่ละบล็อกนะครับผมจะเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ นี่คือบล็อกหางหงส์สภาพสวยหน้าตาคมชัดนะครับ และนี่คือพิมพ์ประสบจุดเห็นไหมครับไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะตอบคำถามได้เลยว่าพระ25ศตวรรษนะครับเป็นพระเครื่องที่มีหลายบล็อกนะครับแล้วตัวตัดก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้ศึกษาตัวตัดพระปี 2500 นะครับหลายๆบล็อกนะครับใครที่พอมีงบประมาณนะครับเช่ามาเพื่อศึกษาได้นะครับแล้วสมมุติเราจะเปลี่ยนองค์นะครับเราก็ขาย turn ได้เอาไป turn พระนะครับของเจ้าคุณ เมืองลพนะครับก็มีบริการด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาแต่ก็ขอโฆษณานิดนึงนะครับ ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า นะครับดูตัวตัดให้ดีนะครับ ตัวตัดปี 2500 ลักษณะก็คล้ายปีใหม่ๆนะครับแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ จะมีทั้งตัวตัดนะครับที่กินมาเยอะและกินมาน้อยนะครับอย่างนี้นะครับจะเรียบแล้วด้านท้ายนะครับสังเกตนะครับด้านหน้าส่วนมากจะเรียบนะครับด้านท้ายนะครับจะมีกินนะครับ จะมีกินนะครับแล้วตรงปลายนะครับบริเวณปลายนะครับจะมีเนื้อเกินออกมาลองสังเกตนะครับเนี่ยนะครับจะมีเกินนิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะครับถ้าเกินเยอะๆเนี่ยน่ากลัวนะครับเจ้าคุณนะครับผ่านมือหลายองค์นะครับผมบอกได้เลยว่าผมชี้ได้นะครับนี่ ดูตัวตัดนะครับอันนี้ก็กินมานิดเดียวนะครับไม่มีร่องรอยกันกินมากมายนะครับ เป็นขอบตัดที่ตรงนี้จะเรียบและตรงนี้จะหยาบนะครับ แล้วจะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับขึ้นมาเป็นปั้งนะครับ สังเกตนะครับแล้วมันก็จะล้นมานิดหน่อยนะครับมันจะไม่ล้นเยอะมากนะครับและนี่คือพระแท้25ศตวรรษ ของเจ้าคุณจะพูดแบบสดไม่มีสคริปต์ประกอบนะครับผมใช้วิธีดูของเซียนที่ ไม่ได้ถึงกับเซียนใหญ่แต่ว่าก็เป็นเซียนที่ผ่านมือมาหลายองค์ที่ชำนาญการนะครับ ในสายนี้นะครับเป็นสายที่ ห้ามดูถูกเลยนะ25ศตวรรษผมบอกเลยว่าเป็นพระที่เล่นไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เก๊ก็เยอะมากนะครับเก๊เหมือนด้วยนะครับโดยเฉพาะพิมพ์มีเข็มนะครับต้องศึกษาดีๆเข้าไปชมคลิปผมนะครับพระเก๊ปราบเซียนผมจะแยกแยะพิมพ์บล็อก A บล็อก B บล็อก C ของพระเก๊และพระแท้มาเทียบกันนะครับนี่ดูตัวตัดมีอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ออกตัวตัดแบบนี้นะครับจะเป็นตัวตัดคล้ายๆกับเป็นฟันนะครับ ฟันฉับๆๆนะครับ จะเรียกว่าฟันอะไรก็ได้นะครับเนี่ยจะเป็นฟันนะครับแล้วลักษณะนะครับ มันจะกลมกลืนกันไปด้วยนะครับจะกลมกลืนกันไปด้วยมันจะทั้งหยาบมันจะทั้งเรียบนะครับมันจะเป็นฟันแล้วตรงนี้จะเป็นบ้างนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ ดูแค่หลังก็รู้แล้วว่าพิมพ์สังกตินะครับจะมีเส้นรางรถไฟสองเส้นนะครับ เนี่ยนะครับจริงๆเจ้าคุณดูแค่หลังก็รู้แล้วว่าพิมพ์อะไรนะครับ ผมทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับนี่คือพิมพ์เท้าซ้ายเรียวนะครับ บริเวณยันด้านยันเขาจะขยื่นทุกองค์นะครับเท้าซ้ายเรียวนะครับ นี่คือความจริงนะนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมยันจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ศึกษา25ศตวรรษด้วย เราไม่ต้องปิดใจนะครับเราเปิดใจนะครับ เราก็เปิดใจนะครับไม่ต้องปิดใจ ให้เราเปิดใจคิดว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราก็ลองศึกษาดูนะครับ เสียเงินนิดๆหน่อยๆนะครับปัจจัยนะครับใช้เพื่อการเติบโตเราเรียนหนังสือเราก็ต้องเสียค่าเทอมเสียค่าหนังสือเสียค่าชุดอุปกรณ์นะครับ สิ่งที่เราควรมีสิ่งที่ดีที่สุดก็คือความรู้นะครับ โอเคครับฝากไว้เท่านี้เลยครับเจ้าคุณเมืองลบยังไงเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามด้วยผมอาจจะพูด ตรงเกินไปหรือว่าอาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัยณที่นี้นะครับถ้าหากใครที่ชอบผมที่ผมเป็นคนพูดอย่างนี้ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเจ้าคุณนะครับถึงจะพูดจาที่จะตรงผงผางเกินไปแต่ว่าผมก็พูดด้วยใจผมพูดด้วยความซื่อตรงของผมพูดด้วยความจริงนะครับ โอเคนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับใครที่สนใจอยากจะชอบบูชาอุดหนุนเจ้าคุณเมืองลพก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับจะทิ้งลิงก์ด้านล่างนะครับกดเข้ามาเลยนะครับศึกษาก่อนสะสมเจ้าคุณเมืองลพ การันตีพระแท้โอเคครับสวัสดีครับ